จังหวัดน่าน จัดกิจกรรมรวมพลังเยาวชนคนเก่งและคนดี TO BE NUMBER ONE ในการต่อต้านยาเสพติดจังหวัดน่าน ประจำปี 2565 ที่หอประชุมวัษณุรักษ์ วิทยาลัยเทคนิคน่าน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นายชัยณรงค์ วงศ์ใหญ่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานเปิดกิจกรรมรวมพลังเยาวชนคนเก่งและคนดี TO BE NUMBER ONE ในการต่อต้านยาเสพติดจังหวัดน่าน ประจำปี 2565 โดยจังหวัดน่านได้ดำเนินกิจกรรมรณรงค์นำสมาชิก TO BE NUMBER ONE ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามแนวทางโครงการในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เพื่อสร้างกระแสเด็กน่านเป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติด มาอย่างต่อเนื่อง โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่าน ในฐานะเลขานุการโครงการ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดน่าน ภายใต้กิจกรรมเสริมสร้างเครือข่ายความเข้มแข็งของเด็กและเยาวชน โดยเน้นกระบวนการเป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติด เพื่อพัฒนาศักยภาพสมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE ในจังหวัดน่าน โดยสมาชิก TO BE NUMBER ONE จาก 15 อำเภอ รวมคณะทำงานผู้รับผิดชอบงาน TO BE NUMBER ONE ร่วมกิจกรรมจำนวน 400 คน ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากงบพัฒนาจังหวัดน่าน และได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารและสมาชิก TO BE NUMBER ONE จังหวัดน่าน และวิทยาลัยเทคนิคน่าน ที่อนุเคราะห์สถานที่จัดงานในครั้งนี้เป็นอย่างดียิ่งค่ะ สำหรับโครงการ TO BE NUMBER ONE จึงเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2545 จนถึงปัจจุบัน โดยมีกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข ได้รับมอบหมายทำหน้าที่เลขานุการโครงการ เพื่อเป็นแกนกลางในการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยมีคำขวัญโครงการ TO BE NUMBER ONE เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ความหมายคือการเป็นหนึ่งทุกคนเป็นได้ เพราะทุกคนต่างมีดีอยู่ในตัวเอง หากค้นพบสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ สนใจ และมีความถนัด สามารถฝึกฝนและทำจนเป็นผลสำเร็จได้ ทำแล้วมีความสุข มีความเชื่อมั่น และมีความภาคภูมิใจ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างกระแสค่านิยม และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจในกลุ่มเยาวชน ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เพื่อพัฒนาศักยภาพและคุณภาพเยาวชน ให้เป็นคนรุ่นใหม่ที่เชื่อมั่นและภาคภูมิใจในตนเอง รวมไปถึงสร้างเสริมภูมิคุ้มกันทางจิตใจในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป News24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน